อ่าฟ้าใสดีใจ ฟ้าใสเสียใจ ฟ้าใสเศร้า อืมฟ้าใสมีความสุข ฟ้าใสตกใจ ตื่นฟ้าใสตื่นเต้น ไหนฟ้าใสกลัวลูกฟ้าใสกลัว
เย้ ยายแบบว่ากูจังเลย
เหรอครับฟ้าใสโกรธลูก อันนั้นมันโกรธแล้วมันงอนน่ะ ฟ้าใสงอนน่ะ ฟ้าใสโกรธ
อืม
นะ <laughs> เหรอแล้วฟ้าใสยังไงอีกอะลูกฟ้าใสสนุกสนานได้ไหม โอ้โหสนุกสนานต้องงี้เลยอ้าวนั่งต่อไป อืม พ่อนึกไม่ออกแล้วว่าต้องเป็นลักษณะแบบไหนอยู่นะครับอ่าฟ้าใสทำน่ารักสิทำตัวน่าทำหน้าน่ารัก อืม คิกขุอโนเนะหวานแหววอ่ะทำหน้าทำ
ขี้ขู่ต้องทำไงอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิลูกอืมอ้าวทำหน้าหวานสิ
ไม่เคย
อ้าวฟ้าใสทำหน้าเขิน อ๋อ
ไง
<laughs> อ่าทีนี้หนูทำหน้าแบบ คิกขุได้ยัง อ้าหันมาทางนี้ก่อนโอ้โหจ้าจ้าจ้าใช้ได้ค่ะลูก อืม เยี่ยมเลยอ่ะกินต่อไปนะบายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
จ้ะ